Later.
โอเค เอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคทุกท่านสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox และแบบ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับผมโอเคทุกท่านสำหรับคลิปวันนี้อยู่กับการ review ตัวละครครับทุกท่านซึ่งตัวละครที่ผมเลือกมา review วันนี้ตัวละครที่ชื่อว่ามาดาระนั่นเองทุกท่านนะซึ่งก็เป็นมาดาระในเวอร์ชันของร่างแก่นะครับผมนะส่วนวิธีการ evo เนี่ยผมก็เอาไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะว่ามันใช้ได้บ้างการ evo ทุกคนนะแล้วก็วิธีการหาตัวเจ้า leader ตัวนี้เนี่ยผมก็เดี๋ยวเปิดกล่องจากบล็อกสามให้ดูแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแล้วกันครับผมนะอ่ะไป มาโอเคนะหลังจากที่เราดูคลิปเปิดกล่องบล็อกสามที่ได้ตัวมาดาระในร่างนี้แล้ว แล้วก็ดูวิธีการอีโวมาดาระในร่างนี้แล้วทุกคนนะอ่ามาดูสไตล์เริ่มต้นกันต่อแล้วกันทุกคนนะโอเคมาตัวของมาดาระตัวนี้นะเป็นตัวที่อ่าตีธาตุน้ำทุกคนนะก็เป็นตัวที่ตีพื้นนะครับผม แล้วก็ราคาวางเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยเท่านั้นเองนะถือว่าเป็นตัวที่ถูกมากนะผมนะแล้วก็ damage เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ทุกคนนะถือว่าตีเกือบหมื่นก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะผมแล้วก็ speed เนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า วินะถือว่าตีช้านิดนึงนะผมนะแล้วก็ระยะนี้ถือว่าสั้นนะ สี่สิบห้า เมตรเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเริ่มสัก ห้าสิบ ไป หกสิบ นี่ก็น่าจะกำลังดีกว่าทุกคนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไว้เป็นตัว leader เนี่ย หรือตัวบนไหล่นะเขาจะเพิ่ม Attack Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage มานิดนึงทุกคนนะ ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคมาก่อนที่จะชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ โอเค ไปดูสเก็ตเฟกอร่อยเท่ของมาดาระเลยครับผม ไป
Two seconds later.
มา โอเคนะตัดเข้ามาในเกมตัวมาดาระเป็นตัวละครที่ตีเป็นทรงกรวยนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดเอฟเฟกต์ยังวะเดี๋ยวลืมโอเคเรียบร้อย เอฟเฟกต์ on ต่อมาเราทำการเพิ่มเลือดสักประมาณสามแสนเก้าแล้วกันนะ โอเคสามแสนเก้า let's go เลยมาดาระ แต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะตีแบบไหนนะ อืม โอเค เป็นร่างคาถาไฟนะ คาถาประจำตระกูลอุจิวะทุกคนนะ โอเคมาขั้นแรกนะจะเพิ่ม damage จาก แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ทุกคนนะในราคา ห้าพัน เอ้ยไม่ใช่ ห้าพันห้าร้อย นะผมนะ โอเค เพิ่มไม่มาก แต่ก็ใช้ได้นะผมนะ โอเค มาต่อไปขั้นสองเราจะเพิ่ม damage จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เป็น สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะ แล้วก็จะโดน nerf เรื่องอ่าวินาทีการโจมตีจาก หกจุดห้า เป็น เก้าจุดสี่ นะ แล้วก็ระยะจะเพิ่มจาก สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบห้า แล้วก็การโจมตีเป็นแบบไฮบริดด้วยนะนะห้าร้อยบาท โอเค นี่คือพันหนึ่งพันห้านะครั้งรวมวางเนี่ย ก็ถือได้ damage เกือบแสนนะถือว่าดีนะครับผม เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวมีวิชาไม้อีกแล้ว เออ ใช้ได้ใช้ได้มาต่อไปขั้นที่สามนะจะเพิ่ม damage จาก สามหมื่นเจ็ดพัน เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เฮ้ยไม่ไม่แพงนะ แต่ก็ไม่เคยถูก <laughs> โอเคมาดูไปนู่นแล้ว อัพถึงขั้นไหนแล้ววะ ขั้นสามนะต่อไปเราอัพขั้นสี่เลยแล้วกันเนาะ ขั้นสี่ โอเคเพิ่ม damage จาก เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย เป็น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน แล้วก็โจมตีจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบห้า นะ สามพัน แล้วก็ตีเอด้วย โอเค ยกตีเป็น เอ โอ อี อ่ะผมชอบเนี่ย เออใช้ได้ แล้วก็ต่อไปขั้นที่ห้านะเพิ่ม damage จากหนึ่งแสนหนึ่งแสนหกสองหมื่นหกพันเป็นสองแสนหนึ่งหมื่นนะเอ้ยสองแสนหมื่นสองแสนหนึ่งพันนะครับผม แล้วก็ระยะโจมตีจะเพิ่มจาก หกสิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า นะ แล้วก็มีการโจมตีแบบ Blue Warrior Slash ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหมือนร่างหกดาวของไอ้ทำเจ็ดดาวได้บอกว่าคล้ายๆนะ โอเค แต่พอมาร่างนี้แล้วเขาจะไม่ตีเป็นแบบ A เป็นตีเป็น เอ โอ อี แล้วนะ ตีเป็นแบบทรงกรวยแบบนี้แทนนะ โอเคป่ะตอนนี้เราอัพไปกี่ขั้นละหกขั้นใช่ไหมห้าขั้น โอเค ถึงขั้นนี้ ล็อกไว้ก่อนนะครับผม โอเค โอ้โห อันนี้ใช่เลย แต่การอัพมันดูเยอะกว่านะ เออถือใช้ได้ไหมต่อไปขั้นที่หกเราจะเพิ่ม damage อย่างเดียวนะจาก สองแสนหนึ่งพัน เป็น สามแสนหนึ่งพัน นะในราคา เจ็ดพัน บาท ถือว่าดีตีแอร์ด้วย โอเค ใช้ได้ ต่อไปขั้นที่เจ็ดเหมือนเดิมนะ เพิ่ม damage จาก สามแสน เป็น สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมนะ ตอนนี้การโจมตียังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับผม ยังเป็นแบบเดิมนะครับ อันนี้เราไม่ต้องดูอะไรมากแล้วขั้นแปดก็ยังเหมือนเดิมนะ เพิ่ม damage จาก สี่แสนห้าหมื่น เป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผม โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิม เพิ่ม damage จาก เจ็ดแสนห้าหมื่น เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ในราคา แสนห้าหมื่น นะ ขั้นที่เก้า ขั้นที่สิบเองก็ต่างไม่ต่างกัน damage จาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น เป็น หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น นะ ราคา สองแสน อันนี้เขาเริ่มไม่ทำเอฟเฟกต์ใหม่แล้วว่ะ <laughs> เพิ่ม damage อย่างเดียวเลย จาก สี่สิบห้า เมตรนี่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ถือว่าไม่ก็ดีแหละ แต่ตีช้านิดนึงนะ คือว่าต่อไปขั้นที่สิบเอ็ด damage จาก หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น เป็น สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เอ้ยไม่ใช่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน เออถูกแล้ว โอเค นี่เหมือนกัน ต่อไปขั้นที่สิบสอง ปาบ สิบสาม ปาบ สิบสี่ ปาบ สิบห้า อันนี้ สิบห้า นี่ก็มีการเพิ่มระยะด้วยนะ จาก เจ็ดสิบห้า เป็น เก้าสิบ แล้วก็ damage จาก สี่ ล้านเป็น ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น นะ ราคา สี่แสนหก โอเค อันนี้คือ max ใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูชิ เช็ค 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 หน่อย สิบเจ็ด ล้านไป มันตียังไงอะ อ๋อ โอเค สุดท้ายเขายังตีเหมือนเดิมนะ เป็นตัวซูซานโอ เอาดาบมาฟันด้วยนะ โอเค ถือว่าเป็นการอัพที่ค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ก็ ก็ดีอะ มันใช้ทีละนิดทีละนิด โอเคมา ทีนี้เรามาทำการ buff ระยะดีกว่านะ ไอ้ใช่ buff ระยะ buff damage ด้วยนะครับผมนะ โอเค อัพไป ปาบ ตอนนี้จาก damage เท่าไหร่ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น แล้วก็ระยะ เก้าสิบ เมตรนะ เรา buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง damage แล้วก็ระยะนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ โอเค กดเลย ปาบเข้าให้ ตอนนี้คือ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ damage จาก ห้าล้านสองแสนเก้า เป็น ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสน แล้วก็ระยะจาก เก้าสิบห้า หรือเปล่าวะถ้าไม่ผิด มาเป็น หนึ่งร้อยแปด เมตรน่ะ ถือว่าใช้ได้นะ buff อ๋อ buff ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออเออใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับตัวมาระในร่างนี้นะ ใครที่หามาได้ก็ถือว่าดีนะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรด้วยผมนะ เพราะว่ามันก็เอฟเฟกต์มันก็ดูเหมือนกับไอ้ร่างหกดาวด้วยเลยนะ ร่างหกดาวที่ทำเจ็ดดาวนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกันมาก แค่ว่ามันดูแบบพิเศษกว่านิดนึงอะ คือเป็นร่างแก่นะครับผมนะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า ซื้อไปก่อน สวัสดีครับผม